สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับโบซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับลูกค้าครับวันนี้ผมมาพร้อมกับรถยนต์สวยๆนะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับ Toyota Corolla นะครับ Altis นะครับปี 04 นะครับคุณลูกค้านะฮะรถยนต์ปี 04 รถมือเดียวป้ายแดงนะครับคุณลูกค้านะฮะตัวนี้เป็นตัวท็อปของรุ่นเลยนะครับ 1.8 นะครับ 1.8G VVTi นะครับเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกกุญแจรีโมทนะครับลูกค้าครับเอกสารครบพร้อมโอนพรบภาษีไม่ขาดนะครับลูกค้าเครื่องช่วงล่างดีมากนะครับรถไม่มีประวัติการชนหรือว่าพลิกคว่ำมาก่อนนะครับและก็ไม่เคยติดตั้งแก๊สมาด้วยนะครับคุณลูกค้าครับตัวนี้เป็น 1.8G VVTi นะครับเครื่องยนต์หัวฉีดนะครับพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้านะครับระบบเบรก ABS ดิสเบรก4ล้อนะครับ airbag คู่นะครับ airbag ก็คือถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับคุณลูกค้า ทั้งซ้ายและก็ขวาภายในเป็นเครื่องหนังนะครับ แล้วที่สำคัญตัวนี้ได้เป็นช่วงล่าง VSC นะคุณลูกค้านะยึดเกาะถนนเป็นอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับเป็นช่วงล่าง VSC นะครับลูกค้าเป็นตัวท็อปของรุ่นนะครับราคานะครับราคาถ้ามือใหม่เลยนะครับอยู่ที่ 900,000 กว่าบาทนะครับคุณลูกค้านะฮะอยู่ที่ 900,000 กว่าบาทแต่วันนี้นะครับคุณลูกค้าจะได้เป็นเจ้าของนะครับผมจากช่อง โบซื้อขายรถยนต์มือสองในราคาไม่ถึง 100,000 บาทนะครับคุณลูกค้าโอ้โหคุณลูกค้าครับสุดยอดมากๆเลยนะครับคุณลูกค้าอย่าพลาดเลยนะครับคันนี้นะครับมาอีกแล้วนะครับกับรถยนต์สภาพดีๆนะครับกับรถยนต์มือสองปีไม่ต่ำจนเกินไปนะครับคุณลูกค้านะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนำพาคุณลูกค้าทุกคนทุกท่านนะครับเข้ามารับชมการรีวิวได้เลยนะครับเรื่องของสีสันนะครับคุณลูกค้า สีสันผมให้เลย 90% นะครับสีสวยมากนะครับคุณลูกค้าสีไม่มีโป๊ะมานะฮะรถไม่มีประวัติการชนมาก่อนแน่นอนนะครับคุณลูกค้าส่วนเรื่องของริ้วรอยนะครับจะมีบ้างเล็กน้อยตามอายุการใช้งานนะครับนะฮะสีเนี่ยไม่แตกไม่ผุนะครับ สีไม่แตกไม่ผุไม่ร้าวนะครับคุณลูกค้านะฮะจะมีร่องรอยและริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆนะฮะคุณลูกค้าครับ นะฮะตัวนี้เป็นตัวพิเศษเลยนะเป็นตัวท็อปของรุ่นนะคุณลูกค้านะระบบห้ามเบรกห้ามล้อหรือว่าระบบดิสเบรกเนี่ยได้เป็น4ล้อนะครับแล้วได้เป็นระบบเบรก ABS ด้วยนะฮะคุณลูกค้านะฮะครบครันครบจบอยู่ที่คันนี้คันเดียวเลยนะครับคุณลูกค้ามาลุ้นกันเลยว่าลูกค้าจังหวัดไหนจะได้ไปครอบครองนะครับกับรถยนต์สภาพดีๆแบบนี้นะฮะคุณลูกค้านะฮะนี่เลยครับ 1.8G VVTi นะครับไปชมกันเลยครับ ไล่ชมทีละช็อตทีละขั้นตอนนะครับคุณลูกค้านะฮะขออนุญาตอัปเดตให้คุณลูกค้าได้ทราบนิดนึงนะฮะ Honda City นะครับโฉมท้ายแท้สีเขียวนะครับปิดการขายไปแล้วนะครับผมขับไปส่งลูกค้าที่ เขตปทุมธานีนะครับคุณลูกค้านัดเจอกันที่ บิ๊กซี นวนครนะครับยังไงก็ต้องขอกราบขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณอีกหนึ่งครั้งนะครับมาชมเรื่องราวของเจ้าอัลติสคันนี้ครับคุณลูกค้านะฮะสวยมากคุณลูกค้าซื้อไปนะครับผมไม่ต้องซ่อมผมย้ำเลยว่าไม่ต้องซ่อม คันนี้ผมรับประกันให้คุณลูกค้าเลยนะครับเครื่องเกียร์เนี่ยผมรับประกันให้1-2 เดือนเลยนะครับให้2 เดือนเต็มๆไปเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะไม่ต้องห่วงเลยนะครับนะฮะ รับประกันการโอนด้วยนะครับโอนไม่ได้คืนรถคืนตังนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะครับซื้อจาก ช่องของโบ้ซื้อขายรถยนต์มือ2จะมีการรับประกันหลังการขายให้นะครับผม นะฮะแล้วก็จะมีการรับประกันการโอนให้นะคะ รับประกันการโอน 100% เต็มเลยนะคุณลูกค้านะถ้าคุณลูกค้าซื้อไปแล้วโอนไม่ได้นะฮะโอนไม่ได้แล้ว ผมรับซื้อคืนในราคาที่ซื้อขายกันนะครับแล้วก็คันนี้นะครับคุณลูกค้าเป็นรถบ้านแท้ไม่ใช่แท็กซี่ถ้าคุณลูกค้าซื้อไปแล้วไปตรวจสอบเจอว่าเคยเป็นแท็กซี่มาก่อนนะครับถือว่ามาหลอกลวงนะครับคุณลูกค้าสามารถขายคืนให้กับผมได้นะครับแล้วก็สามารถเอาผิดผมได้ด้วยนะครับนะฮะผมย้ำเลยว่าคันนี้ได้เป็นรถบ้านแท้นะครับ 1,000,000% เลยนะครับคุณลูกค้ามือเดียวป้ายแดงนะฮะคุณลูกค้ามือเดียวป้ายแดงเลยนะครับผมนะฮะเจ้าของเดียวด้วยนะครับคุณลูกค้าไม่ช้ำเลยนะครับสภาพผมให้เลยนะครับทั้งเครื่องทั้งช่วงล่างนะครับผมให้เลย 90% นะครับสีสันสวยมากๆเลย 90% นะครับจะมีริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆตามอายุการใช้งานนะครับคุณลูกค้านะคุณลูกค้าลองดูโลโก้ที่ด้านหลังนะครับ 1.8 นะครับ 1.8 G VVTi Corolla Altis นะครับ VSC นะครับ VSC ก็คือเขาจะ เพิ่มตัวยึดเกาะถนนนะครับผมลูกค้านะฮะตัวนี้ช่วงล่างดีมากนะคุณลูกค้านะแล้วได้เป็นเกียร์บันไดด้วยนะฮะข้างในนี่คือสวยมากนะครับนะฮะเป็นรถที่ว่าเรียกได้ว่าเป็นรถระดับผู้บริหาร เลือกใช้เลยนะฮะคุณลูกค้านะฮะรุ่นนี้นะครับผมมือใหม่ป้ายแดง 900,000 กว่านะฮะคุณลูกค้าแต่วันนี้นะครับคุณลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของ ได้ในราคาไม่ถึง 100,000 บาทนะครับคุณลูกค้านะฮะเป็นราคาที่เหลือเชื่อมากๆเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามารับชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารกันเลยครับคุณลูกค้าครับเนี่ยครับผม เดี๋ยวผมให้ชมกุญแจก่อนนะครับ คุณ <coughs> ลูกค้าครับกุญแจรีโมทนะครับเดิมแท้จากศูนย์เลยนะครับผมเดิมแท้จากศูนย์เลยนะครับแผงประตูมาเลยครับ แผงประตูหน้าซ้ายนะครับผม นี่เลยครับแผงประตูด้านหน้านะครับฝั่งซ้ายนะครับสวยงามมีลายไม้คาดให้นะครับผมเป็นเครื่องหนังด้วยนะครับแล้วเป็นหนังแท้หนังเดิมนะครับสภาพดีเลยนะครับคุณลูกค้าสภาพดีจัดเลยนะครับแบบนี้เลยนะครับคุณลูกค้าได้รถคันนี้ไปคุณลูกค้าได้รถที่ตรงปกอย่างแน่นอนครับได้สินค้าดีมีคุณภาพแน่นอนนะครับนะฮะคุณลูกค้านะฮะ เดี๋ยวชม body ข้างหน้ากันต่อครับคอนโซลข้างหน้านะครับ สวยๆเลยนะครับคุณลูกค้านี่ครับแอร์แบ็กนะครับ แอร์แบ็กนะครับผมนี่เลยนะครับแอร์แบ็กฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็จะมีฝั่งคนขับตรงพวงมาลัยนะครับ นี่ฮะสวยๆเลยนะครับเครื่องเสียงสามารถใช้งานได้นะครับและเป็นแอร์ออโต้ด้วยคุณลูกค้านะครับมีลายไม้คาดให้สวยแบบนี้เลยนะครับแล้วไล่ลงมาครับคุณลูกค้าครับ ไล่ลงมาคุณลูกค้าจะเจอกับเกียร์บันไดนะครับผมโอ้โหสวยมากปกติเราจะเจอเกียร์แบบว่า ชนิดที่ว่าเลื่อนตรงลงมาอย่างเดียวใช่ไหมฮะคุณลูกค้านี่คือเกียร์บันไดนะครับมันจะมีเป็นล็อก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 อย่างนี้นะครับผมเขาเรียกว่าเกียร์บันไดนะครับผมนะฮะนี่เลยนะครับเดี๋ยวผมให้ชมกุญแจอีกดอกหนึ่ง คุณลูกค้าดูความสดนะครับดูความสดดูความที่ว่าเป็นมือเดียวป้ายแดง คุณลูกค้าดูกุญแจดอกนี้ยังไม่เคยผ่านการใช้งานเลยนะฮะ นี่นะฮะคุณลูกค้า กุญแจยังไม่เคยผ่านการใช้งานเลยนะครับนะฮะมือเดียวป้ายแดงโอ้โหสุดยอดมากนะครับผมขอ เรียกได้ว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยกับท่านใดที่จะได้รถยนต์คันนี้ไปครอบครองนะครับมาชมเรื่องราวของเบาะกันต่อครับเบาะหน้าซ้ายนะครับผมลูกค้านะฮะ นี่เลยนะครับสวยๆเลยนะครับเป็นเบาะหนังแท้นะครับคุณลูกค้าเบาะหนังแท้หนังเดิมนะครับแล้วก็จะมี กันรอยนะครับผมตรงนี้นะครับผมเป็นของโคโรล่านะครับผมอาร์ติสนะครับเดิมแท้จากศูนย์เลยนะครับ นี่เลยครับคุณลูกค้าโอเค ฟืบต่อไปครับมาชมประตูหลังฝั่งซ้ายกันต่อครับคุณลูกค้า นี่เลยครับผมโอ้โหสวยๆเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะเดี๋ยวผมจะมีการ ทำความสะอาดให้เพิ่มเติมนะครับคุณลูกค้านะฮะเดี๋ยวเรื่องของระบบภายในผมจะมีการฟอกเบาะอะไรให้อีกทีหนึ่งนะครับผมนี่เลยนะครับ สวยๆเลยนะครับคุณลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะคุณลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับรถยนต์สภาพแบบนี้นะครับมือเดียวป้ายแดงนะฮะคุณลูกค้าแล้วได้เป็นตัวท็อปด้วยนะครับเป็นตัวท็อปของรุ่นเลยนะครับผมนะครับท็อปสุดเลยนะคุณลูกค้านะแล้วเป็นรถบ้านด้วยและที่สำคัญเป็นมือเดียวป้ายแดงด้วยนะฮะคุณลูกค้าเป็นเจ้าของเดียวด้วยนะครับผมนี่เลยครับผมอาจจะมีที่กั้นระหว่างผู้นั่งโดยสารซ้ายกับขวานะครับผมแล้วก็จะมีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับคุณลูกค้า และก็จะมีม่านบังแดดให้ด้วยนะครับคุณลูกค้านี่เลยนะครับสามารถใช้งานได้เลยนะครับปุ๊บนี่เลยครับโอ้โห ม่านบังแดดจะมีเฉพาะตัวที่เป็นตัวท็อปจะมีเฉพาะตัวที่ 1.8 นะครับคุณลูกค้านะฮะ นี่เลยครับสวยๆนะครับเพดานถือว่าสะอาดเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะรถไม่ช้ำเลยนะครับคุณลูกค้ารถคันนี้ไม่ช้ำเลยยงยางนะครับผมยางได้ปี 20 นะครับคุณลูกค้าซื้อรถคันนี้ไปยางไม่ต้องเปลี่ยนนะครับยางสภาพยังใช้งานได้อีกนะฮะดอกยังเหลือเยอะนะครับคุณลูกค้านะฮะโอเค เดี๋ยวเรา ไล่ไปชมบรรยากาศภายในห้องโดยสารฝั่งขวากันบ้างนะครับคุณลูกค้า นี่เลยนะฮะมาลุ้นกันว่ารถสวยๆแบบนี้จะอยู่ได้กี่วันนะฮะคุณลูกค้า ดูเลยนะครับดูเพื่อเป็นการตัดสินใจนะครับคุณลูกค้านะฮะนี่เลยครับผมแต่ผมบอกเลยว่าลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังนะฮะคุณลูกค้านะแผงประตูฝั่งขวาด้านหลังนะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกจุดนะคุณลูกค้านะกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับแล้วก็ปรับกระจกมองข้างด้วยระบบไฟฟ้าได้นะครับขึ้นสูงลงต่ำนะครับผมซ้ายขวาได้ครบคันเลยนะครับผมนะฮะ นี่เลยฮะลำดับต่อไปครับไปชม บรรยากาศภายในห้องโดยสารฝั่งคนขับครับ นี่เลยครับคุณลูกค้า สวยๆเลยครับคุณลูกค้านะคะเรื่องของฟงฟิล์มเนี่ยคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับสามารถสู้กับแดดได้อย่างสบายๆนะครับ และที่สำคัญนะคุณลูกค้าครับดูครับอะไรครับดูครับ ได้เป็นตัวเบาะไฟฟ้าด้วยนะฮะคุณลูกค้าสามารถใช้งานได้นะฮะเลื่อนไปข้างหน้าได้นะครับนี่เลยครับ เลื่อนถอยหลังครับนี่เลยครับผม โอเคพนักพิงครับคุณลูกค้าดูได้ นี่ฮะโอ้โหอำนวยความสะดวกสบายให้แก่ผู้ขับขี่นะฮะนี่เลยนะครับตัวนี้จะมีเฉพาะตัวท็อปนะคุณลูกค้านะโอเคเดี๋ยวผมเปิดหัวเปิดท้ายนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องก่อน นะฮะ เดี๋ยวยังไม่สตาร์ทนะฮะเดี๋ยวไปชมด้านหลังกันก่อนนะฮะ เดี๋ยวค่อยสตาร์ทนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องชมชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเสียงมันจะรบกวนกันนะครับ เดี๋ยวพาลูกค้ามาชมฝาท้ายครับ ฝาท้ายเดิมนะครับคุณลูกค้ารถเดิมๆนะ ย้ำว่ารถคันนี้ได้เป็นรถเดิมนะครับ 1,000,000% นะครับเป็นรถบ้าน 1,000,000% ด้วยนะครับไม่เคยชนไม่เคยติดตั้งแก๊สนะครับโลโก้ตาประทับโตโยต้ายังอยู่นะครับคุณลูกค้านะครับเดิมแท้จากศูนย์จากโรงงานนะครับนี่เลยครับภายในกว้างขวางนะครับ ใส่ของได้เยอะนะฮะคุณลูกค้านี่เลยครับเดี๋ยวชมเรื่องราวของยางอะไหล่กันบ้างนะครับคุณลูกค้า นี่เลยนะครับยางอะไหล่มีให้ครบเลยนะครับผมเครื่องไม้เครื่องมือนะครับแม่แรงใหม่เอี่ยมเลยนะครับคุณลูกค้า สังเกตดูที่แม่แรงติดรถด้วยนะฮะคุณลูกค้านะฮะแม่แรงติดรถด้วยแล้วยางคุณลูกค้า ยางก็ได้นี่เลยยางแบบว่าเป็นยางใหม่นะฮะคุณลูกค้ายังไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะฮะโอ้โห สวยมากๆคุ้มมากๆนะฮะ ท่านใดได้ไปนะครับผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับ รถ คันนี้นะฮะคุณลูกค้าผมจัดจำหน่ายให้คุณลูกค้าในราคาหลักหมื่นเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวเรื่องราคานะคุณลูกค้าใจเย็นนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรื่องราคาผมจะแจ้งไว้ตอนท้ายคลิปนะครับตอนนี้ผมอยากให้คุณลูกค้าได้ชม บรรยากาศรอบคันนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกไม่ว่าจะเป็นภายในนะครับจะให้คุณลูกค้าได้ดูทุกชิ้นส่วนนะครับแต่ผมย้ำเลยว่าคุณลูกค้าได้รถคันนี้ไปนะคุณลูกค้าได้สินค้าที่ตรงปกอย่างแน่นอนนะครับและที่สำคัญนะคุณลูกค้า ผมเนี่ยอยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะหรือว่าจังหวัดโคราชนะครับแล้วที่สำคัญคุณลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดถ้าลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมารับผมมีบริการจัดส่งให้ได้ถึงหน้าบ้านและที่สำคัญไปมากกว่านั้นผมมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องโอนมัดจงมัดจำมานะครับผมนะฮะผมจัดส่งให้คุณลูกค้าถึงบ้านลูกค้ารับรถเสร็จนะครับตรวจสอบเอกสาร เรียบร้อยแล้วค่อยโอนเงินให้กับผมนะครับโอเคมาแล้วกันเลยครับ เรื่องราวของการส่งบางทีผมก็จะให้ทีมงานไปส่งบ้างนะครับบางทีผมก็ส่งเองบ้างนะครับขึ้นอยู่กับโอกาสนะครับ โอเคครับลูกค้า ดูฝากระโปรงหน้าครับคุณลูกค้าฝากระโปรงหน้าเดิมแท้จากโรงงานนะครับโตโยต้ายังอยู่นะครับ นะฮะรถสวยๆเลยนะครับดูชิ้นส่วนกันบ้างครับ ชิ้นส่วนภายในห้องเครื่องนะครับคุณลูกค้านี่เลยครับผม สวยๆเลยเอ๊ะเจ้าหมาตัวนี้ไม่เกี่ยวนะ อย่ากัดขานะลูก โอเคครับคานหน้าต่อครับคุณลูกค้า คานหน้าเดิมแท้จากโรงงานนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบเลยนะครับผมนะฮะไล่มาชมเลยนะครับคุณลูกค้าสติ๊กเกอร์เดิมแท้จากโรงงานยังอยู่ครบนะครับนี่เลยครับผม นะฮะสวยงามเลยนะครับอาเมลอนนะฮะแบตเตอรี่อาเมลอนนะครับสตาร์ททีเดียวติดไม่มีงอแงนะฮะ นี่เลยนะครับแผ่นหม้อก็ยังอยู่ครบนะครับแผ่นเพจยังอยู่ครบนะครับรถปี04แท้นะครับคุณลูกค้านะครับ ปี04แท้รถบ้านแท้นะครับผมนะฮะรถบ้านแท้ 1,000,000% นะครับไม่เคยติดแก๊สไม่เคยชนนะฮะคุณลูกค้าแล้วได้ความสดนะครับผมได้เป็นมือเดียวป้ายแดงนะฮะโอเค ลำดับต่อไปครับเราไปสตาร์ทเครื่องเพื่อที่จะได้รับฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับไปกันเลยครับผม นี่เลยฮะคุณลูกค้าดูได้ทรงเขาสวยมากๆเลยนะครับ อย่าลืมว่ารถรุ่นนี้เป็นรถ ผู้บริหารนะคุณลูกค้านะเป็นรถที่ ผู้บริหารส่วนใหญ่แล้วมักจะเลือกใช้รุ่นนี้นะครับผมนะฮะคุณลูกค้านะฮะโอเค โอ้โหกุญแจ ผมล้วงกระเป๋าไปเดี๋ยวนะขออนุญาตปิดรถแล้วก็สตาร์ทเครื่อง ผมล้วงกระเป๋าไปเจอกุญแจอีกดอกหนึ่ง คุณลูกค้า กุญแจรีโมทมีให้2ชุดนะฮะ ชุดหนึ่งผมสตาร์ทอยู่ นะฮะ แล้วก็อีกชุดหนึ่งอยู่นี่นะครับผมแล้วก็ดอกที่ว่ายังไม่ผ่านการใช้งานนะฮะ จะอยู่ในนี้นะครับ กุญแจจะได้ทั้งหมด3ดอกนะครับคุณลูกค้าเป็น รีโมท2ชุดนะครับแล้วก็ กุญแจธรรมดาดอกธรรมดานะครับผม1ชุดทั้งหมดเป็น3ดอกนะครับคุณลูกค้าโอ้โหสุดยอดมากๆนะฮะคุณลูกค้าโอเค เดี๋ยวผมจะอธิบายภายในกันต่อครับ ขอเบาแอร์นิดนึงนะครับแล้วแอร์นะครับคุณลูกค้าแอร์เป็นแอร์ออโต้นะฮะคุณลูกค้าสามารถกด เวลาเปิดเนี่ย เวลาเปิดคุณลูกค้าเปิดออโต้เลยสมมุติว่าเราสตาร์ทเครื่องใหม่ๆนะครับเราสตาร์ทเครื่องใหม่ปุ๊บเรากดที่ออโต้เลยนะครับแอร์มันก็จะทำงานเองของมันนะครับผมหรือว่าเราจะเลือกเป็นระบบธรรมดาแล้วก็มากดตรงพัดลมนะครับเพิ่มความแรงได้นะครับนี่ครับ นี่เลยนะครับผม นะฮะ แอร์ออโต้ลายไม้นะครับคุณลูกค้าสวยมากๆเลยนะครับผมนะฮะชมคอนโซลข้างหน้ากันอีกรอบก็ได้คุณลูกค้าสวยมากนะครับ สวยมากๆเลยนะครับผมไล่มา เครื่องเสียงกันบ้างเครื่องเสียงนะครับ เครื่องเสียงโอเคมาแล้ว สามารถฟังวิทยุได้นะครับแล้วก็แผ่นซีดีก็ได้นะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมยังฟังอยู่เลยมาแล้ว โอ้โหเบสนิ่มๆเลยนะครับมาพร้อมกับเมคอภิสิทธิ์นะครับศิลปินที่กำลังโด่งดังใน ช่วงเวลานี้นะครับผมศิลปินลูกทุ่งอินดี้นะครับเมคอภิสิทธิ์ โอเค ต่อไปครับมาชมเรื่องราวของ ไม่ใช่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยนะครับคุณลูกค้าจะมีแอร์แบ็กด้วยนะครับนี่เลยนะครับผมนะฮะ แล้วเรือนไมล์นะครับคุณลูกค้าเรือนไมล์คุณลูกค้าจะได้เป็นเรือนไมล์เรืองแสงนะครับสามารถมองเห็นได้ชัดเจนในเวลากลางวันนะครับนะฮะ เข็มไมล์ขึ้นครบทุกเข็มเลยนะครับคุณลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นรอบเครื่องไม่ว่าจะเป็นความเร็วไม่ว่าจะเป็นระดับความร้อนนะครับหรือว่าจะเป็น ระดับของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับผมตอนนี้ผมก็เติม95ไว้นะครับผม500 บาทเนี่ยมาเกือบครึ่งถังเลยนะครับคุณลูกค้านะฮะ สุดยอดมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะ สาธิตรีวิวกระจกให้ชมเลยนะครับนี่เลยเดี๋ยวจะหาว่าหลอกกันนะครับกระจกใช้งานได้ครบนะแล้วก็เดี๋ยวกระจกมองข้างด้วยลูกค้าดูกระจกมองข้างนะเห็นไหมครับ นี่เลยนะครับกระจกมองข้างตอนนี้ผมกำลังปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ เราไม่ต้องลงไปปรับนะครับให้เมื่อยนะครับโอเค กระจกหน้าซ้ายนะครับโอเคกระจกหลังซ้าย ขึ้นลงครบเลยโอเคครับผม นี่เลยครับ ต่อมาครับค่อยๆหันกล้องมานะครับถ้าลูกค้าท่านใดเวียนหัวต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับผมจะพยายามชัดเจนให้ได้มากที่สุดนะครับคุณลูกค้านะครับเพื่อที่จะ ให้คุณลูกค้านำไปตัดสินใจในการซื้อขายได้นะครับโอเคกระจกนะครับ โอเคครับ กระจกขึ้นลงครบนะครับด้านหลังขวากันบ้างนะครับคุณลูกค้า โอเคด้านหลังขวาก็ใช้งานได้ครบปกตินะครับต่อไปนะครับกระจก มองข้างฝั่งขวาฝั่งคนขับนะครับผมจะปรับแล้วนะครับคุณลูกค้าเวลาจะปรับขวาก็คุณลูกค้าเลื่อนมาที่ R นะครับนี่ครับเริ่มที่ R นะครับแล้วก็ปรับนี่นะครับคุณลูกค้าดูที่กระจกนะ นี่เลยนะครับ ลงต่ำเข้ามาหาตัวผู้ขับขี่นะครับแล้วก็ขึ้นบนนะครับนี่เลยนะครับใช้งานได้ครบทุกจุดเลยนะครับรถคันนี้ระบบไฟฟ้าไม่ว่าจุดไหน ก็ใช้งานได้ครบไม่มีจุดไหนที่ใช้งานไม่ได้นะครับคุณลูกค้าครบจบอยู่ที่คันนี้คันเดียวแล้วแล้วก็มาลุ้นกันว่าลูกค้าจังหวัดไหนจะได้ไปครอบครองนะครับโอเค ลำดับต่อไปครับผมอยากจะให้คุณลูกค้าได้รับฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างครับ โอ้โหชนิดที่ว่าเงียบสนิทนะคุณลูกค้า นะฮะไม่ต้องห่วงครับ ราคานี้รถต้องดีแน่นอนนะครับคุณลูกค้า นี่เลยนะครับ อึ๊บ เครื่องไม่พ่นไม่ไอไม่ควันไม่มีการเดินสะดุดแม้แต่นิดเดียวนะครับคุณลูกค้าระบบแอร์เย็นฉ่ำเย็นเจี๊ยบนะครับครบจบอยู่ที่คันนี้แล้วนะครับผมคัดสรรมาให้คุณลูกค้าแล้วนะครับนี่เลยนะครับโอเคผมจะขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนนะก่อนปิดฝากระโปรงผมอยากให้คุณลูกค้าได้รับฟังเสียงเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ โอเคครับผมขออนุญาตปิดฝากระโปรงก่อนนะครับ เรียบร้อยครับคุณลูกค้าครับทั้งหมดทั้งมวลนี่คือการรีวิวถ่ายคลิปตามสไตล์ของโบซื้อขายรถยนต์มือ2นะครับ Toyota Corolla Altis นะครับรถยนต์ปี 2004 นะครับคุณลูกค้ารถยนต์ปี 2004 เกียร์ออโต้นะครับเครื่องยนต์หัวฉีดนะครับพวงมาลัย power นะครับกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกกุญแจรีโมทนะครับ เป็นตัวท็อปของรุ่นนะครับระบบ การลื่นนะครับผมช่วงล่าง VSC นะครับยึดเกาะถนนเป็นอย่างดีเยี่ยมเลยนะครับคันนี้ครบจบอยู่ที่คันนี้แล้วนะครับคุณลูกค้าเป็นตัวท็อปนะครับระบบเบรกก็จะได้เป็นระบบเบรก ABS ดิสเบรก4ล้อนะครับคุณลูกค้ารถคันนี้พร้อมใช้งานได้เลยนะครับคุณลูกค้าซื้อไปไม่ต้องซ่อมผมมีการรับประกันการหลังการขายให้คุณลูกค้าเครื่องกับเกียร์ผมให้เลย2เดือนเต็มนะครับผมเครื่องช่วงล่างจบแน่นอนคุณลูกค้าซื้อไปไม่ต้องซ่อมถ้ามีการซ่อมคุณลูกค้าสามารถโทรมาเอาค่าใช้จ่ายจากผมได้เลยนะครับผมยินดีใช้จ่ายให้ทุกบาททุกสตางค์นะครับผมนะฮะเครื่องช่วงล่างย้ำว่าซื้อไปคุณลูกค้าไม่ต้องซ่อมอย่างแน่นอนนะครับรถคันนี้พร้อมใช้งานได้เลยนะครับเพียงแค่คุณลูกค้าจ่ายเงินสดให้กับผมในราคา 98,000 บาทเท่านั้นเองครับ 98,000 บาทคุณลูกค้าเป็นเจ้าของได้เลยนำชุดโอน เอกสารการโอนที่ผมมอบให้นำไปโอนที่จังหวัดของคุณลูกค้าอยู่ได้เลยนะครับหรือว่าลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกในการเข้าขนส่งนะครับลูกค้าสามารถที่จะฝากให้กับร้านตรอนะครับหรือว่าเป็นร้านตรวจสภาพรถเอกชนนะครับให้เขานำไปโอนให้คุณลูกค้าได้นะครับโอเคนะฮะ ผมต้องขอกราบขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับทุกคนเลยนะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่ทุกท่านได้เข้ามารับชมคลิปนะครับเอาไว้จะเจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปแล้วก็คันต่อไปนะครับผมสัญญาว่าจะนำรถที่ดีมีคุณภาพเท่านั้นนะครับมาจัดจำหน่ายให้คุณลูกค้านะครับผมมาให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อได้เลือกหาได้เลือกชมแบบนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของโบ้ซื้อขายรถยนต์มือสองเอาไว้ด้วยนะครับเผื่อคันไหนคันหนึ่งที่พอผมลงคลิปไปแล้วมันโดนอกโดนใจของคุณลูกค้าคุณลูกค้าจะได้นำรถที่ดีมีคุณภาพนำไปใช้งานนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับโอเคครับคุณลูกค้าครับก่อนจากกันนะครับ ก่อนจากกันขอย้ำว่ารถคันนี้ครบจบแน่นอนนะครับครบจบแน่นอนนะครับผม ผมรับประกันเครื่องเกียร์ให้2 เดือนเต็มๆนะครับแล้วก็เครื่องช่วงล่างคือทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะซื้อไปมันสามารถพร้อมใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องมีจุดไหนที่ต้องซ่อมถ้ามีการซ่อมคุณลูกค้านำบิลมานะครับผมเดี๋ยวผมจะจ่ายให้คุณลูกค้าทุกบาททุกสตางค์กันเลยทีเดียวนะครับโอเคสนใจอยากเป็นเจ้าของนะคุณลูกค้านะเบอร์โทรเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ085 575 4369นะครับหรือว่าจะ add ไลน์เข้ามานะครับที่083 000 5440 คันนี้ย้ำอีกรอบหนึ่ง 98,000 บาท 98,000 บาทเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้ากับรถราคาเกือบล้านนะ 900,000 กว่าบาทนะครับออกห้างนะครับออกห้างนี่ 900,000 กว่าบาทเลยนะโอเคครับวันนี้ผมโบนะครับต้องขออนุญาตกราบลาไปก่อนแล้วเอาไว้เจอกันใหม่นะครับคุณลูกค้าวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ